เอา
พึ่ง
กับ
พึ่ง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 ไปเนี่ยพึ่งไม้พึ่งไม้น้องเต่าไหลน้องเต่าไหล
เอามาเร็วพี่
ใจเย็นๆน้องใจเย็นๆ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
เอาละเอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านกันด้วยเด้อ กลับมาพบกับจ่าเหมือนเดิมอีกแล้วกับช่องจ่าเอี้ยง Channel นั่นเองนะครับเพื่อนๆยังไงก็ฝากพวกมึงกด subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่าหน่อยเด้อเด้อเด้อโอ้โหเกมนี้ เกมในตำนานเกมเก่าเกมแก่โอ้โหเมื่อก่อนนี่เป็นลูกรักเลยแม่นางคลีโอพัตรานะครับของค่าย PG สล็อตกันนั่นเองโอ้โหเกม ดึกดำบรรพ์เลยนะครับ เสน่ห์คือแตกโคตรหนักแตกแรงมากเกมนี้แต่ว่าข้อเสียก็มีต้องไปลุ้นกับกงล้อนะครับ ทุน 3,000 นะครับแม่นางก็ต้องทุนเยอะๆหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าตกดำก็เกมเลยถูกต้องไหมนะครับ ไม่มีโอกาสแก้ตัวเลยนะครับลองดู comeback กลับมาเล่นหน่อยนะครับจะเล่นยังไง bet เท่าไหร่ซื้อ bet เท่าไหร่ตามดูได้ในคลิปนี้เลยและก่อนที่เราจะเข้าเล่นเกมนะครับก็ฝากในกลุ่ม Lucky Time กันเหมือนเดิมพูดหลายครั้งหลายคราวแล้วง่ายๆเลยแจ้งเกมแตกวันละ7รอบตั้งแต่9โมงเช้ายัน3ทุ่มเลยก็แจ้ง3ค่ายหลักๆ PG PP แล้วก็joker นั่นเองนะครับเพื่อนๆค่ายใน4เกมแจ้งช่วงที่เกมแตกหนักแตกกระจายอะไรก็ว่าไปแต่การแจ้งเกมมันก็ไม่ 100% นะครับเพื่อนๆทำความเข้าใจสล็อตกันด้วยเด้อสล็อตมีได้มีสิทธิ์อยู่แล้วนะครับมันไม่ 100% เอาเป็นว่าใครสนใจคอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยปักหมุดไปเรียบร้อยแล้วมาลุยกันเลยดีกว่ารู้สึกตื่นเต้นนะครับไม่ได้แตะนานแล้วทุน 3,000 โอ้หลังๆนี่ไม่แตะเพราะว่ามัน ตกดำง่ายมากนะครับหมุนโคตรยากเลยลองดูลองดูไม่แตะนานเมื่อก่อนนี้โอ้โหเล่นประจำ นะครับเล่นกันโอ้โห แตกระเบิดระเบ้อเลยเกมนี้ เทคนิคก็เดิม bet ทิ้งเพราะว่ารอบนอกอะอุ้ยไหลสวยไหลไหม แบบนี้ก็ต้องซื้อ รอบนอกปั่นให้ตายยังไงมันก็ไม่มานะครับมันเสียตังค์เปล่าๆเลยต้องซื้อเกมนี้ ไม่อยากหมุนแบบ bet 5 bet 10เสียตังค์ไม่ใช่เหตุรอลายสวยอย่างเดียวดอกเลขยังไงเพื่อนยังไงโอ้โหมาปนอยู่แถวนี้ โอ้โหนี่แหละระทึกจัดๆเลยกงล้อ ถ้าหล่นดอกนี้กูเศร้าเลยนะ bet 30ทุ่มหมดตัวเลยเหลือ700มาดิพรานโอ้โห ส่วนใหญ่แม่งผ่านยาก bet 30 bet 20อะ 2,250ไหลน้อย โอ้โหขนนก ควาย10ติด scatter โอ้โหแม่ง ไหลหน่อยเพื่อนไม่ใช่อะไรไหลหน่อยแม่นาง นานๆจะมาเล่น ในฟรี ยากเกมนี้แต่โอ้โหเลย โอ้โหนึกว่าจะได้ในฟรียากมากเกมนี้9ติดไม้กางเขนมา13ตัวนี้คูณไวอีก2โอ้โหไม้กางเขนเอาละ10ตัวแล้ว11ตัวไปดิคูณ25โอ้โหดอกนี้น่าจะคืนทุน 3,000 บวกมาด้วยโอ้โห 3,100 ตอนนี้ 4,000 อย่านิ่ง3หมุน ขอร้องอย่าจบแค่ไม้เดียวแม่นาง แม่นางมา โอ้โหมาน้อยแต่แรง 3,000 เป็นไงเกมนี้ โอ้โห 7,000 คนนก เอาละน่าจะแตกหมื่นถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ไหวอีกหนึ่ง10ตัว โอ้โหไม่ไหลแต่ดอกนี้ ยังไง 4,900 แตกหมื่นเรียบร้อย โอ้โห กลับมาเล่นครับ 11,379 โอ้นี่คือเสน่ห์ของคลีโอพัตรา แตกหนักเลยไม่ยืดเยื้อนะครับ โอ้ มือกูสั่นมากเพราะว่า bet 30ส่วนใหญ่ที่เล่นเมื่อก่อนนะตกดำบ่อยๆนะครับ โอ้โหทุน 3,000 ตอนนี้กำไร 9,000 แต่เอาตรงนะมันยังไม่หนักเท่าไหร่นะมันน่าจะหนักได้กว่านี้แต่เอาเท่านี้ก็ถือโอ้โหแม่งถือว่า ท่วมแล้ว 9,000 คิดดู สบายไปเลยกูวันนี้ โอ้โหนะครับเดี๋ยวต้องลองกลับมาเล่นกันหน่อยแล้วนะครับไม่ได้เตะนานมากเลยน่าจะ เป็นปีเลยมั้ง หรือว่าหลายเดือนเลยนะครับไม่ผิดหวังจริงๆกับเกมนี้นะครับคลีโอพัตรา PG สล็อตก่อนจากไปฝากพวกมึงกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จานหน่อยสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ